สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูการวิธีขยายพันธุ์นะครับ ของเจ้าแซนต่อกันนะครับ นี่ฮะเราก็เตรียมใบนะครับ ที่ตัดกันจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับ ทั้งหมด2ใบนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ อุปกรณ์หากินนะครับ มีดนะครับ เราก็ทำการนะครับ เล็งนะครับ แต่งเป็น3ส่วนนะครับ นี่ฮะตามที่ผมนะครับ เอามีดเป็นไกด์ไลน์ให้ดูนะครับ นี่ฮะ3ส่วนนะครับ ก็ตัดเลยครับ นี่ครับ หลุดแล้วครับ นี่ฮะ ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็มาทำกันอีกใบนึงนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ6ใบนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราไปทำการชำกันนะครับนะฮะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ